เว้นระยะห่างต่อไปเป็นการวิ่งซิกแซก พร้อม ด้วยความเร็ว 50% ไปเลยครับซิกแซกไปเลยวิ่งครับวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกวิ่ง คนที่หนึ่งไปแล้ว เสร็จแล้วยืนรอ คนที่สอง เบาๆไปก่อนนะครับรอบแรก ซิกแซก ซิกแซก โอเค อันดับต่อไปเพิ่มความเร็วขึ้น เพิ่มความเร็ว ความเร็วขึ้นอีกนิดนึง ที่3เร่งความเร็ว 100% ไปเลยนะครับฝึกความคล่องตัวนะครับ ไปแล้วครับ ไปครับนี่ถ้าเรามาเรียนออนไซต์จะได้ แบบนี้นะครับปิดแมสให้เรียบร้อย เว้นระยะห่าง เยี่ยมพี่มินเยี่ยม ไป รอบต่อไป มาอย่างเร็ว เยี่ยมมาก รอบต่อไป เร่ง ไปจะเป็นวิ่งซิกแซกหรือสลับ ฟันปลานะครับไปแล้วกลับนำโดยพัดสุดหล่อ กลับเส้นนู้นครับ เยี่ยมมาก ฝึกความคล่องตัวความอดทน ครับ โอเค วิธีการขึ้นพี่มีนมาลูก ลองดู เร็วเชิญมา แค่ขึ้นนะครับแค่ขึ้นเนี้ย ขึ้นเหยียบแล้วก็ลงแค่นี้ครับ ยังไม่ต้องเอาตีนเหยียบบอร์ดแค่นี้เองครับชักเข่าขึ้นมา
ตีนเหยียบ
ให้ได้ก่อนแค่นี้ก่อน นะครับมันจะยากนิดมันจะลื่นนะมาลอง มาช่วยจะช่วยเร็วๆครับเร็ว เดี๋ยวมาลูกคนเก่งลองดูเพื่อนนะครับดูครับเดี๋ยวนะครับช้าๆปุ๊บเหยียบปุ๊บขึ้น ค่อยๆครับขึ้น ทรงตัวได้ขึ้นอ๊บชักเข่าขึ้นมาเยี่ยมขึ้น เยี่ยมขึ้น โอเคเก่ง เก่ง โอเคคนต่อไปมา ลองดูลองดู อันนี้คือการขึ้นอึ๊บขึ้นอึ๊บ ครับระวังหงายท้องอึ๊บขึ้น ยกเข่าขึ้นขึ้น นี่คือการทรงตัวขึ้นโอเค โอเค หนึ่งสองขึ้นครับแบบนี้ครับโยกไปนิดเดียว ย่อเข่าเหวี่ยงแขนครับ
ตามไป ตามไป ตามไปตามไป
ย่อเข่าเหวี่ยงแขนนะครับมันไปได้หมดครับไหมครับย่อเข่าลง แล้วเวลาลงเอาเท้าซ้ายลงแล้วหยุด ขึ้นเซิร์ฟสเก็ตสาธิตโดยน้องพัดนะครับเพื่อนของเรานะครับ1 2เริ่มไถครับ1 2ยืนนิ่งครับเยี่ยมเก่งมากยืนเฉยๆครับตามองมาข้างหน้าเยี่ยมมากเก่งที่สุดเยี่ยม สวัสดีนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับสำหรับการเปิดเรียน นับ1 2 3สวัสดี ทักทายเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านด้วย วันนี้จะทำเป็นคลิปนะครับเพราะว่า ในการออนไลน์ในภาคปฏิบัติไม่สามารถที่จะแบบปฏิบัติได้ฉะนั้นเดี๋ยวจะส่งคลิปเป็นช่วงๆช่วงละ4 นาที วันนี้ให้นักเรียนได้อบอุ่นร่างกายในวิชาพละศึกษาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการวิ่งออกกำลังกายและการทรงตัว ในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ตอนนี้หมุนข้อเท้าก่อนนับ10อึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ซ้าย10 1 2 3 4ใครที่อยู่ที่บ้านทำไปด้วยนะ5 6 7 8 9 10เข่า10จับที่เข่าครับ10อึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอว10อึบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไหล่10อึบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ศีรษะก้มเงย10อึบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วิ่งอยู่กับที่20เริ่มอึบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10